เรื่อง สิ่งที่รู้จักยากที่สุด สิ่งรู้จักยากที่สุดกว่าสิ่งใด ไม่มีสิ่งไหนๆได้ยากเท่า สิ่งนั้นคือตัวเองหรือตัวเรา ที่คนเขาหลงว่ากูรู้จักดี ที่พระดื้อเณรดื้อและเด็กดื้อ ไม่มีรื้อมีส่างอย่างหมุนจี เพราะความรู้เรื่องตัวกูมันไม่มี หรือมีอย่างไม่มีที่ถูกตรง อันตัวกูของกูที่รู้สึก เป็นตัวลวงเหลือลึกให้คนหลง ส่วนตัวธรรมเป็นตัวจริงที่ยิ่งยง หมดความหลงรู้ตัวธรรมล้ำเลิศตน พุทธทาสภิกขุ พันโทศรีทัตดาดงอ่าน